เรื่องเล่าจากหน้ากระดาษถึงหัวใจของเรา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณหยุดฟังเสียงเล็กๆของใจตัวเองอีกครั้ง และพูดเรื่องที่ใจอยากเล่าเบาๆ เหมือนกำลังฟังเพื่อนคนหนึ่งอยู่ข้างๆ คุณกำลังฟัง Soul Note A Little Voice from the Heart สวัสดีค่ะ เรา Nusria ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Soul Note การที่เราทั้งสองจะได้เป็นคู่รักกันหรือไม่ ไม่มีความสำคัญใดเลย เพราะผมได้พบคุณแล้วในชีวิตนี้ เราเปิดกันด้วยวลีเด่นของหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วันนี้อยากชวนเดินทางไกลไปสัมผัสกับเมืองลอนดอน ที่เป็นเมืองแห่งการพลัดพรากและก็เต็มไปด้วยเรื่องราว ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีการบรรยายถึงเมืองนี้ที่มีทั้งความเหงาและความงดงามของมัน จริงๆก็อาจจะไม่ใช่แค่การเดินทางข้ามประเทศเนาะ แต่คือการเดินทางเข้าไปในความรู้สึกบางอย่าง ที่อาจจะยังไม่เคยจากเราไปจริงๆ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวของความรักค่ะหนังสือที่เราได้หยิบมาในวันนี้ค่ะ มีชื่อว่า ลอนดอนกับความลับในรอยจูบ ก็เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์มานานแล้วค่ะ แล้วก็ถูกนำมาตีพิมพ์ใหม่หลายๆครั้งเนาะ เราเองเนี่ยอ่านเล่มเนี้ยตอนที่เขาตีพิมพ์ครั้งที่ห้า ปัจจุบันน่าจะครั้งที่เจ็ดแล้ว ก็เป็นหนังสือของนักเขียนชาวไทยคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าคุณอนุสรณ์ ติปยานนท์ เราหยิบมาพูดเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่เรารู้สึกว่ามันคลาสสิก คือเล่มนี้เนี่ยเขาตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะ ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีละ นานมากอยู่นะ แต่ก็ยังคงสามารถพูดถึงได้ นี่แหละความคลาสสิกของมัน นอกจากเนื้อหาข้างในที่มีความคลาสสิกแล้ว เล่มนี้ก็ยังเป็นผลงานชิ้นเอกที่สุดจะคลาสสิกของนักเขียนคนนี้เองเหมือนกันเนาะ เป็นเรื่องที่ถูกตีพิมพ์หลายๆครั้งก็เป็นที่นิยมของเขาเรื่องหนึ่งเลย สไตล์การเขียนของเขาอ่ะ มันดูซับซ้อนนะ คือสำหรับเราอ่ะ เขาใช้ภาษาได้ ฉลาดมากเลย วลีต้นคลิปที่เราได้อ่านไปอ่ะ คือมันเป็นการบอกความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันจะต้องบอกด้วยวลีเบอร์นี้เลยใช่ไหม เออ คือแบบต้องบรรยายเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมอะไรเงี้ย เออ ส่วนตัวนะ เราว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก แล้วก็มีความลึกซึ้งมากๆ ฟังดูอาจจะยากนะ อาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราตั้งใจแล้วก็สนใจมันจริงๆอ่ะ จริงๆมันก็ง่ายที่จะเข้าใจมัน แล้วมันก็มีความสวยงามในตัวมันด้วยอ่ะ เออ เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวในหนังสืออ่ะ มันถูกแบ่งเป็นช่วงๆ และก็ถูกสลับเวลาไปมานะ เหมือนเราแบบได้ดูหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกันนะ มันเป็นเรื่องราวของเชฟหนุ่มชาวไทยคนหนึ่งที่เลิกเป็นสถาปนิก แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะ เขาเล่าเรื่องราวของเขาแบบในหลากหลายเหตุการณ์ที่เขาเจอในแต่ละเมืองแต่ละวัน แต่ว่าเราอ่ะจะพูดถึงเส้นเรื่องหลักของเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องของความรัก ความรักของเชฟหนุ่มชาวไทยที่มีชื่อว่าต้นกับหญิงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีนะ ที่มีชื่อว่าฮันฮีจุน เธออ่ะเป็นทนายความที่มาทำงานที่เมืองนี้เนาะ เขาสองคนเนี่ยก็พบกันในช่วงเวลาสั้นๆที่ลอนดอนเนี่ยแหละ แล้วก็การเจอกันของเขาอ่ะ มันจะมีกิมมิคอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นจะต้องเจอกันอ่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไร มันแบบมีจังหวะที่ดี เออ ประมาณนั้น คือไม่ได้แบบว่าเดินผ่านเฉยๆ แล้วก็เห็นหน้ากันพบกันเจอกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เขาฮันฮีจุนเนี่ยไปกินข้าวกับเพื่อนเนาะ ไปกินข้าวกับมาริยา ทีนี้ก็ไปที่ร้านอาหารนี้ลงของโรงแรมนี้แหละ ที่เชฟหนุ่มอ่ะได้ทำงานอยู่ที่นี่ ทีเนี้ยเนี่ยอยากจะสั่งเมนูเมนูหนึ่ง ก็คือเป็นกาแฟใส่นมข้น ไม่แน่ใจนะว่าทั่วเอเชียเขารู้จักเมนูนี้ไหมอ่ะ เออ แต่ว่าไทยน่าจะรู้จักเนาะ เรา เราว่ามันก็คล้ายๆกาแฟโบราณของไทยอยู่อะเนาะ ซึ่งก็มีเชฟคนไทยอยู่ในนี้ที่ทำงานแล้วรู้จักเมนูนี้ ก็เลยต้องเป็นเชฟชาวไทยที่ชื่อว่าต้นเนี่ยแหละ เป็นคนทำเมนูนี้ไปเสิร์ฟเองกับมือ ก็กลายเป็นแบบการพบกัน make friend กันเป็นเพื่อนกันหลังจากการเสิร์ฟกาแฟแก้วนี้เลย จากนั้นน่ะฮีจุนน่ะก็กลับมากินอาหารร้านต้นอีกครั้งนะ เออ ก็คือมาบ่อยด้วย มาบ่อยมากขึ้น มาคนเดียวด้วย แล้วก็มานั่งที่โต๊ะที่เจอกับต้นในครั้งแรก เป็นโต๊ะเดิม โต๊ะเบอร์หก โต๊ะที่แบบไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรหรอก แต่ว่าเป็นโต๊ะที่เขาเนี่ยสามารถมองเห็นคนในครัวได้ เออ นั่น นั่นแปลว่าอันนี้เราคิดเอาเองนะ ว่า เอ๊ะ หรือว่าฮีจุนน่ะจะเห็นต้นก่อนสั่งกาแฟไหมวะ เอ๊ะ หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในการเจอกันวะ แต่ที่แน่ๆมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญของต้นแน่นอน จากนั้นน่ะก็มีการพูดคุยกันเนาะหลังจากที่ได้มาเจอกันบ่อยๆ เขาก็มีการอัปเดตเรื่องราวชีวิตต่างๆกันและกัน ก็มีการชวนไปดูงานศิลปะตามมิวเซียมบ้าง ตามที่สองคนแบบนัดแนะสนใจกันอะไรเงี้ย คือจะเรียกว่าเดทไหมนะ ก็ในมุมฮีจุนน่ะ อาจจะใช่ เออ แต่ว่าในมุมต้นน่ะ ไม่แน่ใจ เพราะว่า ดูจะเป็นมิตรภาพที่ดีมากกว่า ฟังแล้วเริ่มหน่วงๆแหละ <laughs> ยังไงนะ ก็มันก็น่าจะหน่วงจริงๆแหละ ก็นั่นแหละค่ะ กระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ฮีจุนก็ได้บอกชอบต้นเนาะ แต่ว่าต้นน่ะก็ปฏิเสธฮีจุนไป เขาก็บอกฮีจุนแหละว่าเขาอะไม่อาจเป็นคู่รักหรือว่าคนรักให้เธอได้หรอก ด้วยเหตุผลที่ว่าต้นเองเนี่ยก็รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะเขาสองคนอ่ะจะต้องจากกันลาจากกันไปจากเมืองนี้อยู่ดี เพราะว่าเขาและเธอก็เป็นเพียงแค่ผู้มาเยือนเมืองเมืองนี้เฉยๆในเวลาสั้นๆ แต่ในมุมเราอ่ะเราก็เข้าใจได้กับเหตุผลต้นนะ แต่ก็คิดว่าเฮ้ยมันจะจบแบบนี้เลยใช่ไหมว่าต้น ฮีจุนก็น่าจะคิดแบบเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ฮีจุนก็เลยบอกกับต้นไปหลังจากที่เธอได้บอกชอบอ่ะเนาะ เออ เธอก็บอกกับต้นว่า อ่า ถ้าเธอกลับมาจากนิวยอร์กอ่ะ จะกลับมาฟังคำตอบที่เกิดจากการใคร่ครวญดีแล้วอีกครั้งหนึ่งจากต้น แล้วก็ทิ้งท้ายกับต้นไว้ว่า คุณต้องให้เวลากับความรู้สึกตัวเอง นี่ไม่ใช่เกมเชาวปัญญา คำสวยอ่ะ <laughs> ชอบนะ ดูแบบ ดูเป็นผู้หญิงฉลาด ก็จะบอกกับต้นนั่นแหละว่าแบบ เอ้ย การที่จะชอบหรือว่ารักใครมันไม่ได้ใช้สมองนะเว้ย มันต้องใช้ความรู้สึกด้วยอ่ะ เออ คือเราเองอ่ะ ก็เห็นว่าในหลายๆเรื่องราวของความรักอ่ะ มันก็มักจะแบบมีอะไรที่ทำให้ความรักมันดูยากเย็นเนาะ เออ ในหลายๆคู่ในหลายๆคนที่เกิดขึ้นอ่ะ แต่ว่ามันความรักมันก็ใช้แค่ความรู้สึกใช่ไหม ถ้าเรามองแค่นี้มันก็ง่ายอ่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเรามองแค่ว่าเรารู้สึกรักก็แค่รักใช่ปะ มันก็ไม่ได้ยากอะไร มันโคตรง่ายเลย แล้วมันก็ดูแบบ มันดูมีความสุขอะ เออ แต่บางทีมันยากเพราะว่าแบบเราดันไปใช้เหตุผลกับรักแหละ เออ มันก็เลยแบบไม่ง่ายเลย เรื่องเนี่ยมันก็หน่วงไปกว่านี้อีกด้วย ก็คือ อ่า ฮีจุนเนี่ยก็บอก บอกว่าจะกลับมาจากนิวยอร์กแล้วมาฟังคำตอบอะเนาะ แต่ว่าเธออะก็ไม่ได้ ไม่ได้กลับมาฟังอีกครั้ง เพราะว่าเธอ จากโลกนี้ไปอย่างถาวร โดยที่ เอ่อ จากไปพร้อมกับตึก World Trade เนาะ ในเหตุการณ์ ไนน์วันวัน ก็แบบ โคตรเศร้า <laughs> โคตรหน่วง เป็นต้นแล้วแบบจะรู้สึกยังไงวะ เออ คือ คือแบบการที่แบบกูจะต้องเรียนรู้อะไรสักอย่างได้ดีอ่ะ มันต้องเสียใจเบอร์นี้เลยใช่ไหมวะ เสียใจขนาดที่ว่าคนที่เขาสอนน่ะ จากกันไปแบบไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกไหม เมื่อไหร่อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าต้นเนี่ยเขาพูดว่าอะไร ต้นเขาก็บอกว่าการปล่อยให้คนหนึ่งตายอย่างมีความหวัง เป็นบทลงโทษที่รุนแรงที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตผม ถ้าใครได้อ่านแบบเราแล้วนะ ในหนังสือเล่มเนี้ย คือก็จะรู้ว่าบทลงโทษอ่ะ มันเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่ต้นทำได้อ่ะ ก็คือใช้ชีวิตต่อไปอะเนาะ เออ โดยที่ว่าก็ยังมีบทลงโทษอยู่กับเขามาตลอด คือการคิดถึงฮันฮีจุนนะเนาะ มันแบบจะดีมากถ้าเขาไม่ได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับเธออีก แต่มันไม่ง่ายสิ เพราะว่าจำมาริยาที่มานั่งกินข้าวกับฮันฮีจุนได้ใช่ไหม มาริยาเนี่ยแหละก็เห็นว่าไดอารี่ของฮันฮีจุนน่ะทิ้งเอาไว้แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน ก็เลยให้ต้นกลับมาเพราะว่าในหน้าสุดท้ายอ่ะเขาพูดถึงต้น ทีนี้หน้าสุดท้ายก็แบบต้นสู้นะเว้ย <laughs> เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าฮีจุนเขียนไว้ว่ายังไง เธอเขียนไว้ว่าฉันขอให้เราทั้งคู่คบหากันแบบคนรักแทนความเป็นเพื่อน แต่ว่าเขาปฏิเสธฉัน เขาจะรู้บ้างไหมว่าสำหรับผู้หญิงแล้วการบอกสิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ เชื้อชาติใด อาชีพใด หรือเคยมีคนรักมากี่คนแล้ว มันก็เป็นความรู้สึกใหม่และใหญ่ทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้า มันเป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวในการที่จะบอกออกไปเลย ก็อ่านแล้วก็จุกเนาะ ก็ยิ่งรู้สึกแบบเป็นบทลงโทษสำหรับต้นที่ไม่มีโอกาสได้บอกอะไรเลยอีกครั้งหนึ่งอะใช่ไหม แต่เราว่าจากเรื่องราวของความรักในเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ถึงแม้ว่าทั้งคู่เองอะจะไม่ได้เป็นอะไรกันมากไปกว่ามิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะ แต่ต้นเองก็ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ในตอนนั้นแล้วอะคือเขาก็บริสุทธิ์ใจกับตัวเองมากๆแล้วที่จะพูดอะไรออกไปแบบนั้นอะซึ่งมันไม่ผิดเลย และเขาเองก็ได้เปิดโอกาสให้ฮีจุนเองได้เรียนรู้ที่จะรักเขา ส่วนการบอกความรู้สึกของฮีจุนเองอะก็ยิ่งไม่ผิดอะไรเลยอะเธอก็แบบเป็นแค่มนุษย์ที่แบบมีความรู้สึกอะและเลือกที่จะรับผิดชอบหัวใจของตัวเองอะโดยการบอกมันไป ซึ่งมันก็ทำให้ต้นเองได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ที่จะถูกรักอะและมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆแล้วของการที่มนุษย์เราเองจะเข้าใจในความรักได้ คือนวนิยายหรือว่าวรรณกรรมในเรื่องนี้อ่ะมันไม่ได้เน้นแค่ความรักในเชิงโรแมนติกทั่วไปเนาะแต่ว่ามันพาเราไปสำรวจความรู้สึกลึกซึ้งในการค้นพบคุณค่าของการมีใครสักคนในชีวิตน่ะแม้ว่าบทสรุปของความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่คาดหวังแต่มันก็เป็นการเรียนรู้ความรู้สึกของตัวเองอย่างที่ต้นเองก็ได้บอกในหนังสือแหละว่าการที่เขาทั้งสองคนจะได้เป็นคู่รักกันหรือไม่อะมันไม่มีความสำคัญใดเลย เพราะเขาได้พบกันแล้วในชีวิตนี้และนี่เป็นสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดกาลเออเขาก็พูดไว้แบบนี้มันก็ มันก็อาจจะเฮิร์ตแหละแต่เราจะเข้าใจมันได้ดีขึ้น เพราะบางคนเขาก็พบเจอกับเราเพื่อมาเปิดใจให้เราได้พร้อมสำหรับคนที่แท้จริงในในลำดับถัดไปของชีวิตเราที่เราต้องเจอเนาะ แต่เรื่องราวของต้นกับฮันฮีจุนเองก็ อาจจะกลายเป็นความทรงจำสีจางไปตลอดก็ได้ เขาก็อาจจะยังคงจำและเก็บเรื่องราวของฮีจุนต่อไปแม้ว่าชีวิตนี้แน่นอนเลยว่าเขาอ่ะจะต้องเจอเรื่องราวความรักใหม่ๆแน่ๆอีกมากมายด้วยแต่มันก็ยังจะมีคนคนหนึ่งในชีวิตที่เขาจะเก็บมันไว้ในความทรงจำเสมอโดยไม่ทำร้ายใคร มันจะค่อยๆเลือนไปแหละแต่ว่ามันก็จะไม่หายไปมันยังคงมีคุณค่าความจริงของบทเรียนที่ได้สอนอะไรเขาไว้บ้างนั่นเองเรา เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงตั้งชื่อหนังสือเรื่องนี้ว่าลอนดอนกับความลับในรอยจูบเพราะว่าคือลอนดอนเมืองที่เป็นความทรงจำของเขาเนาะที่ไม่ได้จากไปด้วยความเจ็บปวดอะแต่เป็นการจากไปเพราะว่าความเข้าใจแล้วมันก็เป็นความทรงจำที่เหมือนกับรอยจูบที่ประทับฝังเก็บไว้ในใจของเขาแหละฟังดูอาจจะเป็นคำที่สวยงามไปหน่อยเนาะเพ้อฝันเพ้อเจ้ออะไรอย่างงี้หรือเปล่าสวยงามเกินไปแล้วทำไมเราจะต้องให้มันดูไม่สวยงามด้วยอะ นี่มันโคตรจะเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆแล้วที่มนุษย์เราจะรู้จักได้ ขอบคุณที่อยู่กับโซโนตในวันนี้นะคะถ้าได้ฟังมาถึงตอนนี้ทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือจบเนี่ยเราเองมักจะมีคำถามกับตัวเองกลับมาเสมอเลย คำถามที่เราเองก็อยากรู้ว่าทุกคนเคยมีใครบางคนที่แค่ได้เจอกันก็ เพียงพอแล้วบ้างไหมคะ ถ้าเคยมีแล้วลองเขียนจดหมายขอบคุณเขาคนนั้นไหมไม่ไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะ ขอบคุณเขาคนนั้นสำหรับการที่เขาได้ผ่านมาให้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ดีไหม ส่วนเราเองก็ขอบคุณที่ทุกคนผ่านมาเจอเราแล้วคลิกเข้ามาฟังเราในวันนี้นะแล้วก็เจอกันตอนหน้ากับเวลาที่เหมาะสม เสียงเล็กๆจากใจยังมีอีกมากให้พูดกันนะคะ Soul Note A Little Voice from the Heart.